Come on จะ6 โมงแล้ว มึงไปที่อื่นได้ไหมเล่า โอเค Let's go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  6 โมง6 โมงสวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกมแคสตัวแคสเกม Those Nights at Fredbear เช่นเคยผมนะหลังจาก part ที่แล้ว เราก็โดนพลัดแถบจุกผมนี่ร้องเลยครับผมนะ ผมต้องพักเลยแม่ง <laughs> ตอนแรกว่าจะเคลียร์ใน part ที่แล้วผมนะ แต่ว่าโดนจังหวะนั้นเข้าไปจะร้องไห้ ครั้งนี้ก็มาต่อกัน หลังจาก part ที่แล้วก็พอจะบอกได้แล้วผมนะว่าเกิดผมวางในชั้นเดิมๆซ้ำไปเลยมันจะกัดนิ้วผม ดังนั้นแผนที่ผมมีวันนี้ก็คือผมต้องย้ายมันจากชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่ง ดังนั้นก่อนอื่นเลยผมจะไปดูก่อน อ้าวลืมไปมันจะมีโทรศัพท์ ก็เนี่ยระหว่างที่โทรศัพท์มันขึ้นมันจะไม่มาเดี๋ยวโอกาสนี้รีบวิ่งไปดู แบตก็ไม่ลดด้วยแบตไฟฉาย ผมต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ผมห้ามวางที่ชั้นเดิมตลอดไม่งั้นมันจะกัดนิ้วตัว ดังนั้นผมต้องไปที่ประจำผม ผมใช้ที่ประจำได้แหละ แต่ผมต้องเปลี่ยน ผมอาจจะวางตรงนี้แล้วจะไปวางตรงไหนต่อ แต่ตรงนี้มันก็เป็นจุดทางเดินที่พวกนั้นมันก็น่าจะเดินไปเดินมาบ่อยด้วยฮะนี่ โอ้ห้องนี้ได้นี่ โอเคครับผมนะ ถ้างั้นแผนผมก็คือจะสับไปมาระหว่างตรงนั้นกับห้องนี้ ประเด็นก็คือการเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ผมว่าเส้นนี้ไม่เป็นเส้นที่หุ่นแม่งเดินไปเดินมาบ่อยมาก ดังนั้น ถ้าจังหวะไม่ดีแม่งก็สวยแค่นั้นเอง <laughs> ให้เดาผมน่าจะเอามันวางซ้ำได้ประมาณครั้งสองครั้งแล้วต้องเปลี่ยนที่ เอากลับไปวางสักสองครั้ง มันวิ่งไปแล้ว จ้องจ้องห่างกับพี่ตาเมื่อกี้อะไร what the fuck กี้อะไรแบบเอ๊ะกี้อะไรอยู่ข้างๆตูไอตูเมา โอ้โหห่ามึง Are you fucking kidding me for real right now? โอเค ตูเอาแบงไปห้องนู้นแล้วทั้งนั้น โอเค ถ้ามึงจะมายืนดักแบบนี้ก็ไปห้องนู้นเลยก็ได้ <laughs> เช็ดเพลห้องนี้ห้องนี้นี่แกจะเปิดไฟ ปิดตูแม่งเห็นกู โอ้ยมึงเดินมายืนตรงนั้น ไอ้ freddy มันก็แม่งยืนมายืนตรงนั้นเลยฮะปกติมันไม่มานะแล้วแม่งมายืนตรงนั้นกูไม่กล้าไปไหนเลยทีนี้เอาตรงนั้นมันก็ซุ่มเสี่ยงอย่างที่บอกไปมันเป็นทางเดินที่หลายตัวแม่งชอบเดินไปเดินมา ดังนั้นห้องนั้นมันก็ซุ่มเสี่ยงแต่จะหาห้องอื่นเหรอ มันมีอีกไหมล่ะ มันมีอีกก็ตรงนู้นเลยที่ผมเพิ่งผ่านมาแต่มันก็ไกลเกินป่าวะเพราะว่าตรงนี้ดีแล้วแต่ว่า ตรงทางเดินตรงนี้แม่งเดินผ่านไปผ่านมาเยอะใช่ไหม ปาก ผมว่าน่าจะ work รอบเมื่อกี้น่าจะ RNG แม่งมาทำไมไม่รู้ตรงนี้ ไปเลยไหมน่าจะไปแล้วแหละโอเค ทีนี้ก็ต้อง ภาวนาว่าไม่ กูเห็นเลยเมื่อกี้ แต่มันเดินผ่านไปแล้วน่าจะโล่งแล้วมั้ง กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นโอเคกูมองไม่เห็นโอเคปิดตู้ โอเค วางโอเค อ้อ ปาก มันได้เสียประตูไหมเนี่ย ตรงนี้ผมน่าจะวางได้รอบหนึ่งแล้วผมก็จะเดินกลับไปที่เดิม เห็นไหมมันเป็นไปได้ท่านแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าแม่งเดินผ่านไปเดินมาบ่อยมาก ใจเอไปไหน กลับไปที่เดิม อีกรอบหนึ่งแล้วผมก็ต้องไปเลยมั้งเนี่ย ถ้าเอาชัวร์นะ ใครแม่งมาปะวะ นี่ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะแต่ไปไกลกว่านี้เดี๋ยวตามพัดแท็บไม่ทัน มันบ่อยเกินเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย นั่นแม่งกัดกูแล้ว กลับขึ้นไปทางเดิม ผมต้องเอาไปเลยไหมทั้งนั้น มันกัดตัวแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังขึ้นไปอยู่นะ generator ก็เริ่มน้อยแล้ว โอเคงั้นผมไปเลยก็ได้ มีเสียงคนเดินอ่ะ โอเคมันต้องปล่อยแม่งกัดนิ้วกูว่ะ ถ้ามันจะไปมันต้องไปผมค่อยตามมันไปที่ห้อง generator ก็ได้ แต่กัดก็กัด เพราะกูไปไม่ได้เดี๋ยวแม่งดักกูอีเวได้ <laughs> เดี๋ยวไปวางที่เดิม มันไม่กัดผมก็วางที่เดิมก็ได้ ตรงนี้แม่งอันตรายเกินว่ะไม่ไหวไม่ไหว จุดนี้จะอันตรายเกินแม่งเดินผ่านไปผ่านมาทั้งคืนเลยอ่ะโอ้โหไม่ไหว ป้า ทีนี้ผมต้องเปลี่ยนจุดแล้วอาจจะต้องหาทางอื่น อาจจะรอดนะ แม่งตาถั่ว <laughs> ตรงนี้ใช้ได้นะถ้าเกิดว่าหลบตรงนี้แล้วรอดนี่ตรงนี้ใช้ได้เลยเนี่ย แดมแม่งเกือบเห็นตัว ตาเกือบดีไอ้ freddy แม่งตาดีกว่าบอนนี่อ่ะ <laughs> โอเค ตรงนี้ใช้ได้แต่อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงไหน ผมว่าตรงนั้นใช้ได้ดีเลย ถ้าหลบตรงนั้นแล้วรอดอย่างเมื่อกี้ใช้ได้ดี ประเด็นก็คืออีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงไหน มันมาแล้ว อยู่ตรงนู้นอันหนึ่งเหรอ ผมไม่แน่ใจ เฮ้ย อาจจะได้ป่ะ แต่ว่าทางแม่งตรงมากเลยนะ ตรงนี้ถึงตรงนั้นน่ะ คือแบบมันค่อนข้างอันตรายอยู่นะ แต่เรารู้ทางไงว่ามันจะวิ่งมาทางนี้แน่นอนเราดักได้เลย พอมาปุ๊บเราจับขึ้นนี่ จับไปนู่นสับไปสับมาอะไรแบบนี้ เป็นจุดที่น่าสนใจแต่ผมไม่แน่ใจว่าหุ่นแม่งเดินมันจะมาตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ยังไงมันก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ถ้างั้นเราก็ให้มันจนกว่ามันจะวิ่งหนีแล้วกัน ถ้าหุ่นจะไม่มาดักหน้าแม่งงี้ก็ได้ รอบนี้ผมก็จะเอามันกลับไปที่ แม่งวิ่งอย่างไว โอเค กลับไปที่เดิม เนี่ยผมไม่รู้ว่าเส้นตรงเนี้ย หุ่นแม่งผ่านไปผ่านมาบ่อยแค่ไหน แล้วก็ผมยังไม่ได้ไป generator นี่หว่าชิบหายแล้ว งั้นผมไปได้อยู่นะเพราะว่าแฟลชแบร์มันไปแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะอ๋อ What the เอ๊ะตัวอะไร freddy ไม่ เอาจริงมันก็อันตรายอยู่ดีตรงนั้นมันไม่ผมว่ารีบไปดีกว่าอันตราย ก็ห้องแฟลชแบร์ถ้ามันวิ่งไปตรงนั้นน่ะมันจะว่างใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่าถ้าผมอยู่ห้องนี้แม่งวิ่งมาห้องนี้แน่เลย โอเค หรือถ้าเรารู้เวลามันจะอยู่ตรงไหนบ้าง อย่างช่วงแรกมันจะยังไม่อยู่ช่วงเวทีเราจะวิ่งไปวิ่งมาตรงเวทีได้ แต่หลังมันจะมาตรงเวทีแล้วก็จะวิ่งสับไปสับมาไม่ได้อะไรอย่างนี้ โอเค let's go มันไกลมากเลยจากตรงนี้ถึงตรงนู้น <laughs> ถ้ามีตัวอะไรโผล่มาปุ๊บนี้ ร่วงแน่นอน แต่มันน่าจะเป็นเส้นที่ปลอดภัยมากกว่าข้างใน แทบจะทุกเส้นเลยอะ ฝาก แล้วก็มันก็พอที่จะไม่โดนกัดก่อน ไม่มีใครมา ผมได้หยิบวานในรอบหนึ่งเนี่ยก็ต้องหยิบแม่งแล้วก็ไปยาวถึงนู่น ลองดู เผื่อ work ตอนนี้ต้องลองทุกอย่างแล้วผมเนี่ย คิดอะไรได้ลองไปกัน เสียดายตรงจุดนั้นมากเลยแม่งใกล้ดีด้วยแต่เส้นนั้นแม่งอันตรายเกิน โอเค อะไรแบบด้านขวามือตัว ตกใจหมด ฮึบ โอเค วางรอบหนึ่ง มันวิ่งกลับไปเวทีป่ะเนี่ย วิ่งกลับไปเวทีป่ะเนี่ย ถ้าวิ่งกลับไปเวทีตู เดี๋ยวรอบนี้ผมเอาไปเลย โอเคโก ลองดูว่าทางมันสะดวกไหม มันไปพอดีโอเค ทำไมได้ยินเสียง มันวิ่งกลับมาเหรอมันรู้ได้ไง มันวิ่งเข้าไปสำรวจข้างในเหรอประตูเปิดนี้ เดี๋ยวจะมาวางตรงนี้ ก็เป็นจังหวะที่ผมจะไปเติมด้วยแล้วผมก็ต้องดักทางมันพอวิ่งมาปุ๊บก็จะต้องเดินกลับไปที่เดิมตรงนู้นเลย เติมให้เต็มเพื่อความชัวร์โอเค โอเคกลับไปทางนู้นเลย ไม่มีใครอยู่นะอ๋อข้างหน้าเวทีมันโล่งเหรอ ถ้าโล่งแบบนี้สเต็ปเนี่ยจะใช้ได้ กัดนิ้วกูอีกตามมันไป โชคดีไม่มีใครอยู่โชคดีมากๆจริงผมเชื่อว่าแฟตแบร์น่าจะอยู่ห้องมันแล้วตอนนี้ ตอนตี 5มันจะวิ่งออกมาอีกรอบ แต่คือทำเวลาดีมาก step นี้โอเค ที่เหลือผมอยาก What the fuck เอ้ย ไอเฮ้เอ้ย ยูบีดวายโอเค อ่ะ เปิดไฟไว้เลยมองไม่เห็นฮึบ วางโอ้ยจะวางแม่งไว้ตรงนี้แม่งกัดกูก่อนแล้วกัดแล้วสโลกูด้วย แม่งมาจังหวะนั้นพอดี อาจจะ work อาจจะ work แค่รอบนั้นดวงไม่ดีโดนเจอเฉย แล้วผมตื่นด้วยเพราะตูถือ Plushtrap อยู่ฮะเอ้ย แต่ใช่อย่างผมคิดมันจะอยู่แถวเนี้ยแทบทั้งคืนถ้างั้นพอตี 4เรา มาตรงนี้ไหมล่ะถ้ามันจะเดินมาเวทีผมคิดว่าช่วงท้ายคืนน่ะทุกตัวมันน่าจะมาตรงเวทีป่ะ ถ้างั้นตอนแรกๆอยู่ตรงเวที ตี 4ก็มาใช้เส้นทาง Alright let's go ปิดตัวไว้หน่อย ลองเช็คว่าเฟดแบร์มันจะเข้าไปเช็คห้องนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าผมไม่อยู่มันอาจจะไม่เข้าไปเลยก็ได้มั้ง ปัญหาคือเองจริงๆไอ้พัดแถบเวนะ เองนี่มันตัวปัญหาตัวเดียวจริงๆจะมาตี 2:10โอเค แต่เหมือนถ้าเกิดว่าผมวางชั้นซ้ำมันก็นับนะ ถ้าผมวางซ้ำครั้งเดียวผมจะถือไม่ได้นาน มันจะกัดนิ้วผมก่อน ดังนั้นอาจได้แค่รอบเดียวรีบไปเลย ถ้าวางซ้ำนี่คือน่าจะถือได้ไม่ได้นาน ยังไม่มีใครมา แต่ไอ้เดามันก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไป มันก็เป็นเวลาที่หมอจอที่นั่นจะมาตรงนี้พอดี เราคลานหนีไปแล้ว แม่งตามมามองเลยนะใครไม่รู้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เฮ้ what มึงตามกูมาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหมึงเดินตามขนาดนั้นเลยเหรอ นึกว่าไม่เห็นแล้วมันนิ่งเลยนะแม่งเดินตามมาแบบขนาดนั้นเลย ถ้ามันจะมาแบบนั้นเราย้อนกลับเข้ามาในนี้ได้ ตี 4มันจะมาตรงนั้นเหรอ ถ้างั้นผมเอามาวางปุ๊บผมเอา Plushtrap กลับไปทันที วางปุ๊บพอมันลงปั๊บผมเอากลับไปห้อง generator เลย แต่ Fredbear มันจะเข้าไปเช็ค ใช่ไหมตอนตี 3จะเข้าไปเช็คห้อง generator ผมว่าผมใกล้แล้ว ใกล้จะรู้ ตกตี 4อันตรายผมนะเวทีแม่งกลับมากันหมดเลยตี 4โอเคผมใช้ step เดินไปเดินมาตรงตี 4ไม่ได้ คือถ้าเกิดผมทำไวจังหวะเมื่อกี้ผมรีบไปก่อนที่มันจะมารวมกันหมดอะ ต้องเร่งจังหวะทุกอย่างให้ไวขึ้นนะ ผมว่าน่าจะเป๊ะเพราะว่ามันมาตรงเวทีบ่อยมากหลายครั้งและตอน ช่วงหลัง ดังนั้นผมต้องเอามันกลับไปตรงจุดข้างในแทน โอเค ที่น่ากลัวคือ Fredbear ผมต้องหลบ Fredbear ให้ได้ ระหว่างที่เอามันกลับไปตรงนู้น จากนั้นผมน่าจะสลับ2อันข้างในได้เพราะมันน่าจะอยู่ตรงเวทีตลอดแล้ว โอเค let's go ลองดู คือมันลงปุ๊บผมเอากลับมา generator เลย แต่ Fredbear มันก็จะมาในช่วงนั้นไอ้ที่กลัวอย่างเดียวคือ Fredbear จะมาในช่วงนั้น แต่ถ้าผมไม่รีบมามันก็จะไม่ทันในพวกหานี้มึงมาก่อน ก็ยังต้องพึ่ง RNG แหละ แต่ว่าน่าจะ ถ้ารีบไปเลยอาจจะดีกว่า ไม่ถ้ารีบไปเดี๋ยว Fredbear ก็จะเอมันจะไปเฝ้าก่อน ถ้างั้น step เดิม ไม่รู้ดิทำไงดีวะ ตอนแรกเข้าไปนั้นไม่ได้มันดักอยู่เราไปตรงนู้น หรือไปห้อง Fredbear เลยเพราะ Fredbear มัน จะไป generator ก่อนถ้างั้นเราไปห้อง Fredbear เลยไหม แล้วพอ Fredbear มันพักปุ๊บเราค่อยเอากลับมาที่นี่ ไอเดียไม่เลวนะ ผมว่าจะไปห้อง Fredbear เลยดีกว่าเอางั้นเลยดีกว่า Let's go เรารู้ว่ามันจะยังไม่กลับมา ก็เสียงที่มันจะเห็นตอนมันกลับเข้าไปพักแต่ว่า น่าจะใช้ได้ดี ไม่น่าจะมีใครมาตอนนี้ โอเค ผมมาที่ห้องแฟตแบร์แล้วมันก็จะมาพักตอนช่วงตี 3ใช่ไหม เราจะหลบ ห้ามให้แฟตแบร์เห็นหัวมันไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย ว่ามันจะไม่เห็น มันก็จะกลับมา มันมาเลยเหรอ เป๊ะมากไม่มีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวพัดแถบก็จะไปนั่งอยู่ตรงนู้นก่อน นั่งอยู่ตรงที่นั่งมันจะยังไม่ไปเลย ผมไม่มีเวลาจะไปปั่น generator เพิ่มผมจะหยิบแล้วก็ไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไปวางไว้จุดเดิม ตอนนี้น่าจะยังไม่มากันที่เวทีใช่ไหมตี 3:30เนี่ยมันจะมาตี 4ไม่ใช่เหรอ ถ้าตามที่แล้วคือมันมาตี 4ดังนั้นตอนนี้จุดที่ผมใช้ประจำมันจะว่าง เอาเว้ย โอ้ยห่ามเงยมันไปไหนอะ เอามันขึ้นไปตรงนั้นได้กูตัวจะมาวางตรงนี้อยู่แล้ว <laughs> โอเค มันจะรีบวิ่งไปเวทีป่ะใช่พอถึงเวลานี้มันจะรีบวิ่งไปเวที ทีนี้ที่ผมกลัวอย่างเดียวคือแฟตแบร์มันจะวิ่งมาตอนตี 5ทีนี้ข้างตรงนั้นจะโล่งแล้ว ถ้ามันวิ่งไปตรงเวที มึงกลับมาได้ยังไงก่อน เกมโกงเนี่ยมันต้องไปตรงเวทีแต่มันเดินกลับมาได้ยังไงมันรู้ได้ยังไง เกมโกงก่อนเพราะว่า step ผมใช้ได้แล้วแต่นี่เกมโกงแม่งเดินกลับมาได้ยังไงวะ What ขอลองดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ใช้ได้แต่ว่าแม่งมาได้ยังไงก็ไม่รู้ทั้งที่มันต้องอยู่ตรงเวที โอเคผมนะผมกลับไป generator ไม่ได้ freddy แม่งดักตูดกรู ผมเลยต้องมาที่นี่แทน แต่ก็ไม่มีปัญหาใช้ step นี้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ ได้อีกรอบหนึ่ง แล้วมันค่อยไปวางตรงนู้น แต่ผมว่าไม่น่าได้ผมน่าจะต้องไปวางเลย เดี๋ยวแม่น่าจะกัดมือตัวแต่ได้ยินเสียงคนเดินมาโอเคงั้นอยู่ตรงนั้นไป นี่เสียงแม่งอ่ะ โอเคก็ โอ้โหอีกแล้วเหรอมึงหลักหลังหลักหน้ากูอีกแล้วเหรอ ไอ้เฮ่เอ้ยกัดนิ้วกูเลยพัดแถบ มันตามผมว่าไม่ว่าผมจะไปทางไหนเวทีหรือตรงนี้พอช่วงตีสี่แม่งก็จะรู้ว่ากูอยู่ไหน ด้วยเหตุผลบางอย่าง รู้สาลงมาตรงนี้มันก็ยังจะตามมาถูกผมว่าแม่งล็อกว่ะ ไม่ใช่หรอกมันไม่เดินตามกำหนดการมันพอตีสี่ปุ๊บมันจะรู้ทันทีว่าตัวอยู่ไหนแล้วมันก็จะเดินมาแบบงงๆค่อนข้างชัวร์ผมนะ เพราะตอนอยู่เวทีมันก็มาตรงเวทีอยู่ตรงนี้มันก็มากันสองคนดักหน้ากลัว โอ้โห กูจะสู้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ปักไม่ไร ไปทางไหนมันก็ตามดูถ้ามันอย่างนี้ผมจะทำยังไงวะเนี่ย จนปัญญาเลยกลัว เอาจริงห้องแฟลตแบร์มันจะปลอดภัยป่ะตอนเมื่อกี้มันไม่เห็นผมใช่ไหมถ้าผมหลบยันตีห้าถ้ามันไม่เห็นแล้วมันวิ่งหายไปเลยนี่ ไม่ผมว่าไม่น่าจะเห็น ไม่กล้าเสี่ยงไปหลบอยู่ห้องแฟลตแบร์ Go to Fredbear รอบนี้มีใครมาดัก เดี๋ยวแต่ว่าแม่งไปอยู่ตรงเวที for some reason ต้องรีบไปก่อนแฟลตแบร์มันจะกลับมา มาแล้วมั้งนะ เฮ้ยชุบ พาแท็บมันไปจังหวะนี้ช่วยไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บมันทีหลัง ดูเงาได้ดูเงามันขึ้นไปยัง <laughs> ทีนี้ผมเอากลับไปที่ตรงจุดนั้นจุดเดิม เจเตอร์คงไม่ปั่น เจเตอร์มันน่าจะพอแล้วล่ะ มีตัวอะไรแอบอยู่นะ โอเคเราจะไปนั่งตรงนั้นโอเค ตามสบายครับพี่ <laughs> ต่อจากนี้จะทำยังไง ต่อจากนี้จะทำยังไง สแปมตรงนี้ก่อนเลยกัน นี่เสียงหุ่นมันเริ่มกลับมา ผมสแปมตรงนี้ยันตี 5ได้ไหมไม่น่าได้เดี๋ยวมันจะกัดมือผมแล้ว ถ้าผมปล่อยเลยก็ได้นะแล้วไปดักตรง generator แต่ตี 5 Fredbear น่าจะดักตรง generator แล้วถ้าผมไม่จับแม่งอะ มันก็จะไม่กัดนิ้วเรา ใช่ไหม ผมเริ่มจะมีไอเดียถ้างั้นก็ปล่อยให้มันอยู่ในสนามแบบเนี้ย โอ้ what แต่ power แม่งอาจจะไม่พอได้เนี่ย 25% step นี้ได้ใช่ เราไม่จับมันไม่กัดนิ้วเราเราแค่แช่แม่งตอนที่แม่งลุกขึ้นมา ถ่วงได้เยอะมาก แต่ว่าไป แล้วเหมือนมันไม่กัดนิ้วผมด้วยแต่ power ไม่จะพอป่าวะ เข้ามาผิดลูกผิดลูก ได้อยู่นะแต่ว่าผมเสีย power ไม่พอว่ะไปต้องกลับ power ป่ะ ตอนแรกนึกว่าจะพออาจจะไม่พอ ทันป่ะวะ Come on power ตัวอะไรกันมาอย่างนี้ด้วย หลบกัน ผมไม่อยู่นี่ดีกว่าเฮีย what the fuck พัดแถบผมต้องปล่อยแล้วโอเค Come on Come on จะ6 โมงแล้วมึงไปที่อื่นได้ไหมเล่าโอเค Let's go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  6 โมง6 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 โมง Let's go win yeah bitch ผมเจอ step ส่องไฟฉายอย่างเดียวไม่จับตอนท้ายโอ้โห โคตร genius ครับผมนะแม่งฉลาดตอนท้ายกูพิชิตแล้ว Damn Let's go Genius ตอนท้ายทำไมผมคิดไม่ได้วะก็ส่องแม่งโดยไม่ต้องจับแม่งจะได้ไม่ต้องกัดนิ้วสแปมส่อง Damn I win ยกมือขึ้นทำไม พิชิตแล้วผมนะจากเล่นมาหลายอาทิตย์มาก <laughs> เพราะเล่นอาทิตย์ละคลิปเดียว <laughs> ทำไมอะไรทำไม โอ้ baby หยุดอ้าว โดนใครเล่นวะเนี่ยน่าสงสารเขานะครับ ตู้วิน โคตร genius Let's go man come on man ถ้าผมตั้งใจอะไรผมก็พิชิตได้เฟ้ย อะไรมันก็บ่งบอกอะไรไม่ได้นะ cutscene เมื่อกี้ <laughs> มันคืออะไร เรียบร้อยผมนะเครดิตขึ้น let's go baby จบเนาะ แล้วมันก็ไม่มีคืน6คืออะไรอ่ะมี custom night ช่างแม่ง <laughs> โอเคผมพิชิตเกมนี้แล้วผมนะสุดยอดมากขอบคุณทุกคนที่ตามชมถึงตอนนี้ครับผมนะความพยายามที่ไหนความพยายามที่นั่นก็พยายามต่อไปจนสำเร็จครับผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมและใครอยากดูผมเล่นเกมแฟนเกม Final อีกก็กดไลค์ให้ผมนะอยากให้ผมทำอะไรต่อก็ที่คอมเมนต์ล่างได้ผมจบอันนี้แล้วก็อาจจะไปหาแฟนเกม Final อื่นต่อตอนนี้ไปก่อน goodbye ใหม่ good night.